เอาตัวแรกมาแล้วครับ โอ้ใส่งามเลยครับเด้อ
อิหยังล่ะบัด
ปลานุ่นแค้นครับมาแล้วมาแล้ว น้ำล้วนๆนะครับ
เว้านำกันเนาะ
ยึบมาแล้วครับมาแล้ว อ้าวมีตัวมาแล้วครับเห็นบ่เนาะพี่น้องครับอ้าวอ้าวมาแล้วครับมาแล้ว
อีหลีบ่ ไสล่ะ แม่นอยู่บ่
ครับมาแล้วครับมาแล้วครีับ
เอ้าอีหล มันอยู่ไสล่ะ
โอ้ตรงงามนั่นนะครับ
อยู่บักไกลหนึ่ง
ปลาข่อยคำแรงมาเริ่มมาแล้วครับเริ่มเห็นโตแล้วนะครับ
โอ้
ฮึบ
ฮึบ
มาแล้วบ่
จัก
แมนบ่แมนบ่ดึงดึงดึง
แม่นอยู่มั้ง
ดึงเบิ้งโอ้
โอ้
อีนี้อีนี้
ตอดค่อยๆนึง
มาแล้วครับมาแล้วโซโซโซ
โอ้ ตอดค่อยๆนึงเนี่ยนี่
โอ้ฝนกระตกพี่น้อยฝนกระตก โอ้ยกล้องก็เอาไว้ยากๆบานฝนกระตกพี่น้องเอ้ย สวัสดีครับพบพ้อกันอีกหนึ่งคลิปนะครับกับช่องออนซอนเด้นะครับเหยื่อเทพโชคชัยนะครับ เอามือนี้กามาเช็คน้ำให้พี่ให้น้องนะครับหมายที่คนจับตาล่อค่อยนะครับ มื้อนี้ก็เป็นวันที่สามสิงหานะครับ เขามาเบิ่งหมายบันนนแค้นนะครับ น้ำก็ยังรวดอยู่เด้อพี่น้องเด้อบรรดาเซียนหน่อยเซียนใหญ่นะครับก็อดใจรอค่อยจะข้าวนะครับ อีกประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับก็ คิดว่าคงจะเล่นได้เนาะครับ กับผมก็ลองๆย้อนเบิ่งเนาะครับเนาะน้ำรวดๆเนาะครับ ก็เห็นโตอยู่นะครับ ก็เห็นบ่หลายตัวนะครับ เห็นปลาอยู่สามตัวนะครับ พี่น้อง ปลากะใส่งามอยู่นะครับฝนกะ เที่ยวตกเที่ยวเศร้านะครับฝน ครับปลากะใส่งามอยู่นะครับ ปลาใส่งามตัวสวยอยู่นะครับ น้ำรวดๆนะครับ ครับก็โอเคนะครับอ่าอัปเดตให้พี่ให้น้องเบิ่งแล้วครับหมายบนนแค้นด้วยครับเด้อ ครับก็สวัสดีครับ